คุณอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงของพวกเขา แต่รู้หรือไม่ว่าพวกเขาเคยมีข่าวฉาวที่โลกต้องจำ นี่คือนักเตะชื่อดังระดับโลกที่เคยทำตัวไม่ดี แต่กลับกลายเป็นไอคอนที่ทุกคนรู้จัก ลุยส์ ซัวเรส นักเตะอุรุกวัยฝีเท้าระดับโลก แต่ก็เป็นที่จดจำในฐานะนักกัด ใช่แล้ว กัดจริง ไม่ใช่เล่น เขาเคยกัดถึง สาม ครั้ง ที่ดังที่สุด ก็คือจังหวะกัดเคียลินีกลางสนามฟุตบอลโลกฟีฟ่าแบนเข้ายาวสี่เดือน แต่หลังจากนั้นก็ไปกวาดแชมป์กับบาร์เซโลนาแบบสุดจัด เอริก คันโตนา แมนยูไม่มีคนไม่รู้จักชายคนนี้ แต่เขาไม่ได้โด่งดัง แค่ฝีเท้า เขาคือคนที่กระโดดถีบแฟนบอล เขาโดนด่าแรงจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ถีบเต็มเนนกลางอัฒจันทร์ โดนแบนเก้าเดือน แต่สุดท้ายแฟนผียกให้เป็นตำนาน มาราโดนา หัตถ์พระเจ้า ประโยคนี้ไม่ใช่คำชม แต่มันคือชื่อเรียกการแอบใช้มือทำประตูของเขา ในบอลโลก ถูกโลกวิจารณ์ แต่สุดท้ายเขาก็พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ แม้ภายหลังชีวิตจะพัวพันยาเสพติด แต่โลกก็ยังยกย่องว่าเขาคือเทพลูกหนังตัวจริง มาริโอ บาโลเตลลี ทำไมต้องเป็นฉันตลอด นั่นคือคำพูดในเสื้อหลังยิงประตูในพรีเมียร์ลีก แต่เหตุผลก็ชัดเจน เขาทำเรื่องแปลกแปลกมากมาย จุดพลุในบ้านตัวเอง ทะเลาะกับโค้ช ขับรถแจกเงินคนแปลกหน้า แต่ก็ยังเป็นขวัญใจแฟนบอลสายเกรียนทั่วโลก เนย์มาร์ นักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก แต่หลายคนจำเขาได้จากการล้มง่ายเกินไป ฟุตบอลโลกเนย์มาร์กลายเป็นมีม ด้วยการกลิ้งไหลตลอด นอกจากนี้ยังชอบบาดเจ็บบ่อย แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีแฟนคลับทั่วโลกนับล้าน